รับเข้าสู่ช่อง Kap tanดั้มซิ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูรูปพ่อน้องก่อน
สวัสดีครับ
ว่าขนาดความกว้างประมาณไหนเนาะ
คือถ้าถามว่าเราติดยังไงก็ได้ก็ได้นะแต่ว่ามันเราออกโซเชียลอย่างนี้ต้องเรียนเนาะต้อง
เราจะ อือฮึ
เดี๋ยว FC
โดยโดยหลักแล้วมันก็ทำให้ถูกต้องดีที่สุดแล้วแหละ
ใช่ ใช่นะครับผมก็ต้องหาความเก่งจาก FC ด้วยนะครับผม
อืม
เราก็เลยว่าจะยึดเอา
คุยเอาไว้ยังไงก็ได้หรอกแต่มันไม่อืม
อันอันเดิมของที่เขาติดตั้งเอาไว้เนี่ย
อืม
นี่ไง
เออ
เออ
หันหน้าไปทาง
ทางโน้นเนาะ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือบ่
ใช่
อืม
คือหันหัน
เพราะซ้ายมือถ้าดูจากรูปซ้ายมือก็จะเป็นทิศตะวันออก
อ่า
ข้างหลังรูปเป็นทิศตะวันทิศใต้แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นทิศตะวันตก
อือฮึ อ
ขวามือ
ืม
ถ้าดูจากรูปเป็นเป็นหลัก
ตามที่เราติดตั้งตอนนี้เลยที่เราติดตั้งใหม่เนาะ
อือฮึ
อืม
สรุปเราจะติดตั้งเหมือนเดิมเนาะลักษณะเดิมเลย
ใช่
อืม
ตรงข้างห้องน้องพลอย แต่ว่าหันหน้าไปทางประตูทางออกหลังบ้าน
อือฮึ
แล้วก็เตี้ยกว่าชั้นอ่าชั้นอ่าหิ้งพระเนาะ
พระ ถูกต้อง
เตี้ยกว่าหิ้งพระ เพราะว่าจะให้เสมอกันไม่ได้เนาะ
ครับ
ไป
ครับผม
แต่เราจะไม่ได้ย้ายรูปนะทุกท่าน
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวรอให้
เราจะ
ให้
แม่
ทำไว้แล้วให้คุณยายเขาย้ายตอนเช้าตอนเย็นเขาไม่ย้าย
เอ่อ ทำหิ้ง
ครับผม
เขาไม่ให้ย้าย
ไว้เฉย แล้วไม่ใช่
ไปเราไปทำไว้ให้คุณยาย
เอ่อทำที่วางไม่ใช่หิ้งทำที่วางไว้เฉยนะครับผม
ไปที่วางที่วางที่วางไว้ไป
อันนี้เดี๋ยวให้คุณยายเพิ่นเอาไปย้ายพรุ่งนี้เช้าเนาะ
ใช่ใช่ให้คุณยายเขาจัดการเอง
เราทำหิ้งเอาไว้เนาะ
จ้ะ
นะครับโอ้ครัว
ให้คุณยายพูดคุยกับลูกเอา
อันนี้ก็ครัวน้องๆดูดิ
นี่ สภาพครัวเด็กๆนี่สิ
เดี๋ยว
เฮ้ยงอเรา
ฮะ
ฮะเงาะไม่มีแล้ว
โอ้
ไม่มี มีแต่เปลือกมัน
ผมผมลงทุนสามสิบบาทแล้วนี่
แล้วเราต้องโอ้โห
คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ผม
คุ้มป่ะ
กัปตันมีคุ้ม <laughs> รายละกินสองลูก ไปห้องครัวเอาฝั่งเดียวเว้ยเอามามาปรึกษาห้องครัวมา
เอามามาวางแผนกัน
ไหน
เออเอาเอาเอาห้องครัวเราเอาฝั่งไหนดี
หน่อย น้อยถ่ายรูปหลังบ้านหน่อย
ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ดี
ไม่ไม่เอาเต็มเหรอ
ไม่เต็ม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 
ห้องครัวเราบ่
อืม
ฝั่งโอ่งนี่แล้ว เพราะว่าเปิดประตูมาจะได้ทำกับข้าวฝนจะได้ไม่ตกเอาโอ่งออก
เอาโอ่งออกเนาะ โอเค
ทุบองค์ออก
หึ
เราไม่ได้คุมประตูออกเนาะ
หรือว่ายังไงเจ้าเห็นว่ายังไง
ฮะ
เจ้าเห็นว่าไง
เอาเดี๋ยว
ผมเห็นด้วย
เจ้าไม่เอาเต็มเหรอ
นะเดี๋ยวนะ
ประตูมันมาทางนี้เด้ เวลาเปิดมาจะได้เดินมานี่เลย
ไหน
เออ
นี่นี่เดินมานี่
หรือไม่ก็เราเอายาวยาวคลุมประตูเลยเนาะใช่ป่ะเนาะใช่เปล่า
ไม่ไม่เอาเต็มสองห้องเลยป่ะ
ไม่เต็มไม่เต็มเราคุยไปได้ไม่เต็มไง
อ๋อ
เออ
ห้องครัวบ่
เออ
ในความคิดเห็นคอยนะทุกเพื่อนๆว่าไงไม่รู้นะคอยว่าถึงตรงประตู
เออ
นี่ยาวมานี่แล้วก็ถึงตรงประตูพอเวลาเดินมาฝนตกมันจะได้แบบไม่โดน
เออ ใช่ เอาให้
น้องอะนะ
ให้ราคาครบประตูเลยเนาะ
ถึงถึงตรงประตูเนาะ
เออนี่
เลยประตูไปหน่อยนึง
ไปโน่น
อืม
เออ
คือไม่เต็มนะบอกว่าไม่เต็มนะ ไม่เต็มไม่เต็ม
อืม
ถ้า
เออ
อืม
เต็มนี่คือมันต้องยืดเข้าไปอีก
อืม
ฝั่งห้าสิบเซนอีกเราโอเค
ไว้ง่ายเอาแค่จำเป็นเท่าที่น้องใช้
ใช่นะครับผม
เน้นการใช้งาน
อ๋อนี่ก็เลยขอบประตู
ใช่
ส่วนอันนี้ก็เสมอเสาฝั่งนี้บ่
อันนี้โพหน่อย
ตัวหน่อยนึงบ่
อ่า
โพโพนั้นถึงจะสวย
สักห้าสิบ
สักห้าสิบเซนก็ได้อะไรก็ได้ต้องโพออก
อืม
ตัวบ้าน
ประมาณนั้น
อ่า
อือฮึ
อันนี้คือแผแผนงาน
คือไม่เต็มพื้นที่ ถ้าเต็มจะ อลังการเกินมันก็มันก็
อืม
เดี๋ยวของยังไม่พอด้วย
อืมอืม
เอาเท่าที่แบบใช้งานได้
กลัว อืม
นะครับผมใช่ไหม
อืม
ตามนี้เนาะ
ว่าไงเอาเท่าที่จำเป็น
ใช่
คือถ้าทำใหญ่เกินหรือว่าเต็มพื้นที่เนี่ย
อืม
มันก็เกินความจำเป็นของเด็ก
อือฮึ
อืมนะครับผม
ๆมันอาจจะไม่ได้ใช้ ฝั่งนี้เนาะสรุปตามมาฝั่งนี้
อืม
เอาพันนี้ดีกว่า
เนาะ เออเอา
เนาะไป
อาจจะอาจจะเลยช่วงขอบประตูนั่นบ่ช่องลมนั่นบ่หลังคายื่นลงมาบ่
อืมฝั่งนี้นะสิ เอาพี่บ่าวยืนชี้ดิพี่บ่าวเออยืน
เออแล้วให้คนประตูจบแล้ว
กัปตัน
อืม
ชี้ชี้
ลองเออยืนเนี่ยพ้นหัวกัปตันก็ประมาณเลยช่องลมที่เป็นนั่นนะ
ความสูงเหรอ
ครับผม
เออความสูงอ่ะ
เออเลยลงไป
แล้วก็ลัด slope ลงมา slope พอพองามพอเนาะ
เออ
ไม่ต้องเอาถึงบนนู่นเนาะไม่ต้องเนาะ
เดี๋ยวมันฝนสาด
ไม่ต้องก็ได้
มันจะสูงไป
เออมัน
อืมเดี๋ยวฝนสาด
สูงมากก็ไม่ดีมันสัตว์เดียวมันแหละไป
อืมอืมอืมขนาดนี้ก็สูงแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
เลยประตูไปหน่อยนึงเนาะ
สูงแล้วเนาะ
อืม
เลยประเลยประตูถึงช่องลมแล้วเนาะ
ครับ
เออ
ใช่ไหม
อืม นั่นแหละ
ช่องลมนั้นมา
ปิดปิดปิดช่องลมเลยข้างบนเลยก็ได้มั้ง
อืม
แถวปุ๊บปุ๊บก่อนนะเนาะ
เออประมาณเลยช่องลมพอดีเลยเนาะ
เอาไป
อืมอืม
อืมนี่ก็
มันจะได้ผลจะได้ไม่นี่นะ
วางแผนนะ เตรียมทำครัวให้น้องกันเนาะก็คือสรุปว่าเรา
เอาตามนั้นเลย
คือ
เอาด้านนี้นะครับ FC ด้าน
ต่อไป
กี่เม็ดไม่รู้อ่ะมันพอดีสุดเหล็กเลยนะ
นี้เป็นหลักแล้วก็ ไปกลวมประตูตรงนั้นนะ
รู้สุดไม่สุดเหล็กของเม็ด
slope ลงมา slope ลงมา
เออ
ประมาณห้าเมตร
หาเม็ด
อืมเอาได้ตัดหน่อยนึงเนาะ
ครับ
งั้นเราไปทำ
ครับเราไป
ความกว้างก็ประมาณ 5 เมตร
ไปเอ็ดธุระเนาะ
ก่อนเดินทางกลับ
นะครับ
ครับผม
นี่ก็น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้
ใช่
อันนี้เราต้องขนเข้าไหม้เนี่ยมันตากฝน
เนาะโอ ขากล้องติด
ซึ่งเรามีภารกิจหลักอยู่แล้วต่อไปเรามีเราก็ดูต่อไปว่าคืออะไรเรายังไม่บอกมีดิ
อ๋อยังมีอีกเหรอ
อืม
โอ้โห
เราต้องรีบไปงานต่อไปอยู่นะ
มีอีกแล้วบอก
สุดยอด
เห็นไหม
ฮะนี่แล้วเหรอ
มี ผมรู้คนเดียวผมไม่เลยแต่ผมไม่บอก
พี่บ่าวรู้โลกรู้
อืม
อืม เฮ้ย
เรายังไม่เฉลยดีกว่า
เออมีเลยมีเลยจะรู้ อะไรคืออะไรก็ก็ต่อต่อไปเนาะใช่ไหมล่ะ
ไปให้เสร็จจากหลังนี้แล้วมีงานต่อ
มีเรามีอยู่เราต้องทำให้เสร็จนะ
ใส่ใส่ใส่เหล็ก ยิงนี่เลยเนาะ
แต่ว่าจริงๆได้ได้ได้มีปัญหาตัวนี้มัน
เร็วๆเนาะ
เบา
อืม
ตัวนี้เบาแค่แค่รูปเนาะ
อืม
นั่นลูกพ่อรอบนี้นะลูกป้าพ่อรอบนี้ป่ะ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวผมไปช่วยจับ
ได้ไหมนี่
ได้
ประมาณนี้ป่ะ
นี่บอ
ได้ได้
ได้ไหมลูกพี่
เออ
หรือว่านี้ไม่ได้บ่อย่าง
ถ่ายรูปหน่อย
ไม่เล็กๆมันมันมีที่ยิงวันนี้
เดียว
นะ
แหละ
หมดหรือยังเดี๋ยว
เออ
อ่ะโอเคเอาเลย
อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของที่ที่
อ่ะเดี๋ยวไปเข้า
ลูกพ่อนะครับผม
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับสิ
ครับ
จุดที่จะวาง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตรงนี้เอ้ย
ขึ้นอีกขึ้นอีกนิด
อ่า
เดี๋ยวนะ
โอเค
เออ
จุดนี้จะเป็นจุดที่วางรูปของพ่อน้องเนาะ
ไม่ครับจะย้ายเตียงนอนอยู่ครับเพราะว่าเตียงนอนมันหันผิดครับ
ซึ่งเราจะทำไว้ก่อน ทำไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้
ใช่จะหัน ครับผม
ทางคุณยายนะฮะ
พี่วัดขอน็อตดำอีกสองตัว
ครับ
ย้ายรูปในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับครับครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็ให้คุณยายแกย้ายพรุ่งนี้เช้าเนาะแล้วก็ทำที่วางไว้นะอีกนะ
โอ้โห
อืม
เย็ด
อื้อหือเสียงดังแอดเลย
อือหือ
คือเราทำทุกอย่างให้เด็กเขาแบบทุกอย่างเนาะทุกอย่างเพื่อ
อืม
ความให้เด็กเขาได้แบบ
ใช่
ให้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะไอ้พี่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้คุณยายเนาะ
ครับ
อ่า บอกกล่าวคุณพ่อนะ
อ่า
ให้ลงมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับมาดูก็ดูลูกหลานตรงนี้เนาะ
สังเกตดูว่าจะจะจะเตี้ยกว่าหิ้งพระนะ FC
ได้นะครับผม
นะเพราะว่าเราตั้งใจ
ยิงน็อตใส่อีกว่ะ
อู้โอ้ยไปแล้วเราพูดเลยอัน สุดยอดเลยแหละ
มาทาน
ต่อไปแล้วก็จะอะไรต่อ
พอดีเลย
ถึงเวลายัง
พอดี
ถึงนะครับยังเหลือ
พี่บ่าว
ฮะ
อัน พอดีว่าเมื่อกี้ FC โทรมา
โทรมาว่า
ว่า
ท่านท่านเห็นอย่างนี้
เอาไป
ท่าน FC นะโทรมาอย่างนี้ ท่านมองดูนะ พระอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
อืม
เออ
เตียงนอนอยู่อย่างนี้
ไม่เหมาะเนาะ
คือเหมือนหันเท้าไปตรงพระ
อ๋อ
อ่ะเฮ้ย
ซึ่งซึ่งเราก็คุยกันหน้านั้นแล้ว
เดี๋ยวเราก่อนก่อนแล้ว
ว่าจะย้าย
พลิกเตียง
จะ เตียงเนี่ยมันหันผิดอยู่แล้วตั้งแต่ที่แรกเนาะ
อืม ได้
ครับผม
คือเขาไม่ให้หันหันหันหัว หัวนอนไปตรงทิศตะวันตก
อือฮึ
เออ
เนาะ
อือฮึ
เราย้ายเลยไหมเราเปลี่ยนเลยไหมจะได้
ย้ายเลย
มาเอาเลยบอ
แบบสบายใจเลย
ไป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 
นิดนึงเนาะ
อืมใช่
พอดีมันจะได้เอ่อจะได้แปลด้วย
จบเลย
มาสิครับ เดี๋ยวเราจะย้ายเตียงนอนเนาะ
ย้ายเตียงนอน
เอาหัวพลิกหรือเปล่าพลิกหัวไปนู่นหรือเปล่า
หมุนนะฮะหมุนให้น้อง
เอาหัวไปทางนี้
เดี๋ยวไป
เพราะว่า
ทิศเหนือนะนี่
ไปไป
นี่ทิศเหนือ นี่ใต้นี่
ไป ไป
เพราะว่าหันไปทางทิศตะวันตกไม่ได้นะครับ FC เขาถือนะฮะ โอ้ผม โอ้นี่ได้ได้จับนิดหน่อย
มีคนช่วยไหมครับ นะ
คือเตียงบอกว่าห้ามให้เดินรอบด้วยนะเตียงนะมีเคล็ดด้วยนะ
ฮะ
คือห้ามเดินรอบได้เตียงต้องมี
มาคุณออกมา
ทนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวผมออกมาก่อนเฮ้ยผมออกตรงไหนวะ
คือเตียงต้องให้ห้ามเดินอ้อม อ้อมเดินอ้อมไม่ได้ไงนี่
นี่
แบบนี้บอก
ไปเอาชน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 วะ
ไม่ได้
เรียบร้อย FC
เออดีกว่า
นี่บ่
มันจะได้เตียงหมอนข้างยังไม่หล่น
ตอนนั้นเหล็กมันหลุดไหมเมื่อกี้เนี่ยผมเหมือนมันจะหลุดนะ
โอเค
หลุดเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนท่านะก็
อืมเรียบร้อยครับผม
โอเคเนาะตาม
หมุนหัวเตียงให้กับน้องๆแล้วเนาะ
คือสาเหตุที่น้องไม่สบายอาจเพราะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ อาจจะมีส่วนนะฮะ
เรายัง
ห้องโน้นด้วยไหม
เพลงกันหน่อยของนนท์
อ่ะโอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ
เอาเหรอ
เออ
หมุนไปทาง
อ๋อ
ทำไม่ได้คือต้อง
อื่นแล้วอัน
อันนี้
ต้อง
นี้ทิศไหนพี่พี่เอก
เป็นนั่นแหละเราก็
ทิศเหนือ อันนี้คือทิศเหนือ
อ๋อ
เออ
เรียบร้อยดีเนาะ
โอเคสวัสดีครับ
ส่วน